สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็สิพาทุกคนไป รับส่งอาหารนะครับเด้อ วันนี้เป็นมื้อแรกเป็นคลิปแรกนะครับผมจะขอแนะนำตัวก่อนครับ ชื่อแซมนะครับ ได้รับส่งแถว สนามแพทย์วัยรุ่นนะครับพัฒนาการ ระยะทางก็ประมาณ 4 กิโลครับ รอบภาคอีสานเป็นบางเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> แต่ยังบ่ทันละคล่องนะ เป็นรอบแรก รอบแรกรับอาหารครับเหลืออีก 3 นาทีใช้เวลาประมาณ1 ชั่วหนึ่ง ใช้ระยะทาง1กิโล4 1โอ้ ถือว่าบ่ผิด บ่ผิดก็คือ ระยะทาง 1.4 กิโลนะครับ เป็นรอบแรกเที่ยวแรกครับวันนี้เป็นวันศุกร์ครับ วันศุกร์เพิ่งมาลองแล่นลองวิ่งกัน นะเสียงบ่ดีจั่งใดก็ขออภัยนะครับเด้อเสียงลมเสียงหยังอาจสิแรงแหน่ จักหน่อยนะ ผมก็ มีรถนะครับ Giorno คันสีดำนะครับเพิ่งซื้อเมื่อปลายปีที่แล้ว 2024 ก็ลองส่งเอกสารส่งหยังสมัครอย่างเรียบร้อย ครับโดนอยู่เดะ ประมาณ 2-3 เดือนได้เดะ บ่ได้ใช้ account ไผอ้างอิงเลย นะเที่ยวแรก ไปเบิ่งกันครับว่าสิได้รับสินค้าอิหยังไปส่งลูกค้า ได้เงินจักบาทมาว่ากันครับผม เลยครับผม โอเค โทษที แมปมันไม่ค่อยตรงให้ แป๊บนึงนะครับ อุ๊ย โอเค ขอบคุณครับ อาหารให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีออเดอร์ถัดมา สั่งมาแล้ว ต้องกลับไปกลับรถ โอ้ยเนาะ ขับรถใส่นอกที่ ขับรถใส่นอก G79 Shop อยู่ชั้น G ขวามือ อันนี้ชั้นอะไรอะ J J ระยะทาง 6 กิโล ใช้เวลา 16 นาที ไป
ขอเชิญหมายเลข A021
ไปกันครับ ใช้เวลา มีงานใหม่แล้วนะครับ อีก 5 นาที ไปซอยลาดพร้าว รถก็ติดจ้า 383 บาทครับ
400ครับพี่
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคขอบคุณมากครับ โอ้โหผมชอบ ครับ0199ครับ ดีครับไลน์แมนครับ
พี่หยาดไลน์แมนพี่หยาด 0772
ครับ
ขอบคุณครับ
ดีครับไลน์แมนครับ3432ครับ ใช่ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผมรับดีๆนะ
หลังจากที่เขา พักเบรกนะครับ พักกันเรียบร้อย มาขับกันต่อครับตอนนี้เวลา สามทุ่มยี่สิบ ครับ อยู่แถวลาดพร้าว35ยอดมาแล้วมีออเดอร์มาแล้ว 2.8 กิโล